เลือดเธอร์คูอะไรคูอะไรเลือดเชอคูอะไรอะไรเรลดต้องูสายครับจบพอพอพอเลือดเชอร์อะไรคยอะไรเราฉลาดคู 嗯，好、嗯，不好、嗯，不好。